ส่วนผสมของเรานะครับ ก็จะมี ใบมะกรูดนะครับ อันนี้จะเป็นหน่อไม้ดอง หน่อไม้อันนี้เราล้างแล้วก็บีบคั้นน้ำนะครับ บีบคั้นน้ำขื่นมันออกนะ อันนี้เป็นหอมแดง พริกนะครับ พริกวันนี้เราจะใช้เป็นพริกสดบวกกับพริกแห้งนะครับ นี่จะเป็นไก่ ตะไคร้2ต้นนะครับ อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นใบแมงลักนะครับ เอาไว้โรยตอนเสร็จนะครับ หอมมากนะครับ อันนี้ เราก็จะมาซอยตะไคร้นะครับ สำหรับเพื่อโขลกนะครับ จากนั้นนะครับ เราเอาส่วนผสมทั้งหมดนะครับ ลง เพื่อโขลกนะครับ ตอนที่โขลกนี้เราไม่ต้องโขลกละเอียดมากนะครับ เอาพอ แหลกๆนะครับ ไม่ต้องละเอียดมากนะครับ อันนี้เราก็โขลกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเครื่องนะครับ ลงไปผัดในหม้อนะครับ เติมน้ำมันลงไป เล็กน้อยนะครับ ผัดให้หอมนะครับ พอเริ่มหอมแล้วเราก็นำไก่ ใส่ลงไปนะครับ ผัดพอให้สุกประมาณ 50% นะครับ แล้วเราก็เติมน้ำซุปนะครับ ใบมะกรูดฉีกนะครับ น้ำหน่อไม้ลงนะครับ เติมน้ำซุปนะครับ ตัวของน้ำนี่ถ้าเกิดใครชอบแบบขลุกขลิกก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ แล้วก็มา ปรุงรสตามชอบได้เลยนะครับ ใส่รสดีชูรสนะครับ ถ้าใครชอบให้มันมีกลิ่นน้ำปลาร้าก็เติมน้ำปลาร้าลงไปได้นะครับ แต่บางสูตรเขาก็จะไม่ใส่นะครับ ใส่แค่น้ำปลาก็ได้นะครับ น้ำปลาร้านะครับ เพิ่มความหอม น้ำปลานะครับ พริกนะครับ ตามด้วย ใบแมงลักนะครับ ใส่ไปเยอะๆนะครับ หอมนะครับ ทีนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันนะ ใช้ได้แล้วนะครับ หอมใบแมงลักมากเลยนะครับทุกคน ปิดไฟนะ เรียบร้อยครับ นี่ หอมหอม